ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนพระราชธิดาพระองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4 พระองค์ประสูติหลังจากที่สมเด็จพระบรมชนกนาถรัชกาลที่4ได้เสด็จสวรรคตไปแล้ว5 เดือน จึงทรงพระราชทานพระนามของพระราชธิดาพระองค์นี้ไว้ล่วงหน้าเป็นกลางๆ เมื่อยังไม่ทรงทราบว่าเป็นพระราชโอรสหรือพระราชธิดา ทรงให้พระนามไว้ว่าเจริญกมลสุขสวัสดิ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเจริญกมลสุขสวัสดิ์ประสูติในรัชกาลที่4 เมื่อวันที่ 23 มีนาคม พุทธศักราช 2412 พระองค์เป็นพระราชธิดาพระองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาห่วง พระองค์มีพระเชษฐภคินี พระเชษฐาร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันสองพระองค์ คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุษบันบัวผัน และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นมหิศรราชาฤทัย ต้นราชสกุลชัยยัน ซึ่งนอกจากนั้นแล้วไม่ปรากฏมีพระรูปในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเจริญกมลสุขสวัสดิ์พระราชธิดาพระองค์สุดท้ายในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4แต่อย่างใด จึงได้อัญเชิญพระรูปของพระเชษฐภคินีและพระเชษฐาร่วมเจ้าจอมมารดาเดียวกันมาเทียบเคียงไว้ณที่นี้ และในเวลาต่อมาเมื่อพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเจริญกมลสุขสวัสดิ์มีพระชันษาได้5 ปี จึงได้เสด็จสิ้นพระชนม์ลงเมื่อแผ่นดินในรัชกาลที่5ในวันที่ 7 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2417 ได้รับพระราชทานเพลิงพระศพณพระเมรุผ้าขาววัดสระเกศในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2419 และสุดท้ายนี้ในงานพระเมรุของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเจริญกมลสุขสวัสดิ์เหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งสิ้นล้วนฉลองพระองค์ดำ ยกเว้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนสุพรรณภาควดีที่ทรงฉลองพระองค์ขาว เพราะแม้กรมขุนสุพรรณภาควดีจะทรงมีพระชนมายุเดือนมากกว่า แต่พระองค์เจ้าเจริญกมลสุขสวัสดิ์ทรงอยู่ในฐานะเป็นพระคณิษฐาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ซึ่งเรื่องนี้ปรากฏในหนังสือเรื่องธรรมเนียมพระบรมศพและพระศพเจ้านาย โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า พระบรมวงศานุวงศ์ทั้งนั้นทรงผ้าพื้นดำทรงฉลองพระองค์ดำแต่พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าศรีวิไลทรงผ้าสีน้ำเงินแก่ฉลองพระองค์ขาวทรงสะพักขาวเพราะพระชนมพรรษาของท่านนั้นแก่กว่าพระองค์เจ้าที่สิ้นพระชนม์นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ